สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ 16 นะคะ เดือน 9 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากพี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็พี่ๆ FC ที่เคยเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เข้ามาแล้วเนาะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ พี่ๆก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลคร่าวๆนะคะ ในงวดที่แล้วให้ดูกันก่อนนะคะ เผื่อพี่ๆ FC ที่เข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้รับชมนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะสาวอรให้ไปนะคะ เด่นที่ 1 กับ 4 นะคะ มาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ วิ่งรูด 4 นะคะ ในงวดที่แล้วผลที่ออกนะคะ 41 42 22 นะคะพี่ๆสำหรับสายรูดวิ่งก็มาเข้าเลขล่างชุด 6 ตัวนะคะ 41 ตรงๆนะคะ เป็นตัวที่สาวอรเน้นให้นะคะ แล้วก็มาเข้า 42 นะคะ มาในตัวเลขล่างเหมือนกันนะคะ มาในเลขล่างชุด 4 ตัวนะคะ 42 มาตรงๆนะคะ สายรูดวิ่ง มาในตัวที่สาวอรเจาะแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้าทั้ง 41 แล้วก็ 42 นะคะ แต่เลขบนนี้หลุดนะคะ ในตารางนะคะเข้านะคะ 41 42 22 นะคะพี่ๆเข้า 6 ตัวเลยนะคะพี่ๆสำหรับตารางก็ฝากตามด้วยนะคะ พี่ๆ FC บางท่านก็ตามตารางเนาะบางท่านก็ชอบสายรูดวิ่งนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ตารางก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็ฝากตามด้วยนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ วันนี้ก็วิ่งรูดถูกตัวนะคะ รู้สึกว่าเข้า2งวดติดแล้วนะคะพี่ๆในงวดวันที่ 12 นะคะ ก็ขออนุญาตให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะคะ 12 ก็วิ่งรูดที่ 1 นะคะ ก็มาเข้า 1919 นะคะ มาในเลขล่าง แล้วก็เลขบนด้วยนะคะ พี่ๆมาตรงๆเหมือนกันนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเนาะในงวดวันที่ 12 นะคะและตารางก็มาเข้า 1919 นะคะ เข้า2งวดติดนะคะ พี่ๆ2งวดติดแล้วก็ฝาก ในงวดวันที่ 16 ด้วยนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ ขอให้มาเนาะ ขอให้มานะคะพี่ๆในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีนะคะ เดี๋ยวมาดูตารางกันก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมสะโอนก็ฝากคำเตือนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับวันนี้นะคะในตารางสะโอนให้เด่นไปที่2นะคะ2ยังชอบ แล้วก็1 6 3 5 แล้วก็ 7 นะคะพี่ๆเด่นในวันนี้นะคะ ตารางนะคะ เด่นที่ 1นะคะ เด่นที่ 1 กับ 2 นะคะสาวออนยังชอบ 2 อยู่เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าสาวออนจะวิ่งรูดที่ตัวไหนนะคะ จับตัวเด่นมาเด่น 2 กับ 1 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้สาวออนให้วิ่งรูดที่ 1 นะคะ ก็ขอให้เดินดีนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบตรงสาวออนก็สามารถตามได้นะคะ ตามได้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบ 2 นะคะ ก็จับถ้าไม่ชอบ 1 นะคะ ก็จับ 2 นะคะ ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทางช่องทุกท่านนะคะ ที่มารับชมแนวทางนะคะ ก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้เดินดีนะคะ ขอให้เข้า3งวดติดนะคะพี่ๆสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะ วิ่งรูดที่ 1 ตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ก็จะเป็น 1 2 1 3 แล้วก็ 1 6 1 5 1 0 แล้วก็ 17 นะคะพี่ๆ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบเนาะฝากพี่ๆ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ในลาวพัฒนาเนาะสำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ